สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะ โอเค วันนี้ พอดีได้ ไป F อะไรมาใหม่ๆเนาะ โปรเดือน 10 นะคะ ปกติบีก็จะใช้ตัว นวดหน้า Home Use อยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้ได้มาน้องน่ารักมากเลยอะดูสิ หมุนให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าตัวน้องตัวเล็กนะไม่ได้ใหญ่นะคะ นี่ฝ่ามือนะ น้องจะเท่าฝ่ามือเนี่ย นิดเดียวเองเห็นไหมคะนี่ ก็จะแถมตัวเจลมาด้วยนะคะ คู่กัน ตัวเจลนี่ 50 ml นะคะ ขนาด ตัวเนื้อเจลนะ ตัวเนื้อเจลนะคะ ปั๊มออกมา มีความหนืดนะ ตัวเนื้อเจลมีความหนืดนะคะ เห็นไหม นวดไปวันนี้ ก็จะพูดไปด้วยนะคะ ด้วยหัวข้อ ของเรื่องวันนี้ก็คือ ตัวเจลมันจะแบบไม่หายไปเลยนะ ความสุขระยะสั้นและความสุขระยะยาว โอเค เนี่ยก็จะมีเสียงนะคะ ก็แรงอยู่นะสำหรับคนที่แบบ เจ็บง่ายอะค่ะ แต่ถ้าโดนในจุดเนี้ยเหมือนนวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย โอเค ความสุขระยะสั้นนะคะ บียกตัวอย่างนะ เป็นของบีนะคะ ในเรื่องมุมมองที่มองเนี่ย เป็นมุมมองของบีนะคะ เป็นทัศนคติมุมมองของบีนะ โดยส่วนตัวนะคะความสุขระยะสั้นอย่างเช่น มีช่วงหนึ่งที่ชีวิตแบบ มันไม่ค่อยโอเคแหละ มันเจอมรสุมของชีวิตนะคะ มันต้องนับหน้าอย่างนี้ตลอดนะ ก็จะมีช่วงนั้นก็จะแบบอาจจะต้อง นอนไม่หลับอะค่ะ ก็จะมีการดื่มบ้างนะคะ ดื่มเพื่อให้รู้สึกว่าเราจะได้แบบลืมๆไปอะค่ะ จะได้ไม่ต้องจำ แต่ปรากฏว่า แย่กว่าเดิม แย่กว่าเดิมค่ะ ตื่นมาแฮงก์ด้วย ปวดหัวด้วย ต้องทำงานด้วย มีธุระต้องทำ หลายอย่าง โอ้โห ชีวิต ก็เลย ไม่ work แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบ ติดน้ำตาลหนักๆ ก็จะติดกินชาไข่มุกอะนะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างแล้วก็กินมันก็มีความสุขดี <laughs> มันเย็นมันหวานชื่นใจนะคะ ช่วงนั้นก็ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะ ช่วงนั้นก็ น้ำหนักขึ้น คือขาบวมเลยอะ คือกินแก้วแบบ <coughs> โทษทีค่ะ คือกินแก้วหนึ่งคือแบบเกือบหมดอะ แล้วก็เวลาเครียดก็ไม่รู้ตัวก็กินอะปรากฏขาบวมขึ้นเยอะ แล้วก็ ตัวบวมด้วยนะคะ ด้วยเราเป็นไทรอยด์ด้วยอะมันไม่เผาผลาญแล้วอะมันก็เลย ใช้กันว่าไปกันใหญ่ มันเป็นความสุขระยะสั้นนะคะ ก็เลยหันกลับมาใหม่ ปรับตัวเองใหม่ละ ออกกำลังกายค่ะ ทีเนี้ยการออกกำลังกายแรกๆอ่ะ มันขี้เกียจอะเนาะ มันเหนื่อยอะ แต่เราก็รู้นะว่าออกกำลังกายดี มันดีแน่นอน ก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าออก3วัน ครั้งละ1ชั่วโมงนะ โหยตอนทำแรกๆนะ เมื่อไหร่มันจะแบบ จบเสร็จสักที คุณเคยได้ยินกฎ21วันไหม พอทำไปสักเดือนหนึ่งชิน พอสัก3เดือน อุ๊ย อยากทำนะ แล้วก็ บีแชร์นิดนึงนะคะ การออกกำลังกายนี่สำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ ก็จะทำให้ขับถ่ายดีขึ้น คนที่นอนหลับยากก็หลับได้ดีขึ้นนะคะ คือไม่ออกใกล้ๆเวลานอนเนาะ อย่างบีออกตอนเช้าเลย บีตื่นเช้าหน่อยแล้วก็ออกเลยนะคะ เพราะตอนเย็นมาเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วก็หมดแรงแล้วง่วงแล้วก็อยากนอน เช้าก็ไปออกใหม่นะคะ ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ แล้วก็รูปร่างก็ดีขึ้น โอเค เนี่ยค่ะ ความสุขระยะสั้นและความสุขระยะยาวนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนมาก เป็นคนต้องได้ดั่งใจ เป็นคนต้องเอาแต่ใจ ต้องเท่านั้น ต้องเท่านี้ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น ตอนนี้ก็เลย มีหลายไปดูกูรูมานะคะ มีหลายกูรูที่แบบบอกว่าลองทำสมาธิดูโห ตรงนี้คือแบบ ตรงเนี้ย ตรงหัวคิ้วอะ ดีงามมาก มันมี2แสงนะ มีแสงสีฟ้าด้วยนะคะ เนี่ย มีแสง น้องมีแสงสีฟ้าด้วย น้องน่ารักอะ ใช้ได้เลยดีเลยอะ ก็ แบ่งเวลามาทำสมาธิด้วยเหมือนกันค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีในตอนเช้าตื่นนอนนะแค่นี้แหละค่ะ นวดกับน้องเขาเสร็จแล้วเนาะก็ต่อด้วยนะคะ บีจะคือล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะคะพอตอนที่นวดมันเป็นเจลมันมีห้อง มันมีแบบเจลมันเป็นสีฟ้าๆค่ะก็ล้างเขาออกด้วยโฟมด้วยนะคะเพราะมันมีความแบบหนืดๆด้วยเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็บีก็จะใช้โทนเนอร์ตัวนี้นะคะเช็ดนะคะ คือตัวนี้ใช้แล้วหน้าแบบ คือบีมีปัญหาผิวคือแก้มเนี่ยสองข้างเนี่ยนะคะจะมีฝ้าเห็นไหมเห็นเงาฝ้าไหมคะตอนนี้ยังรักษาอยู่เห็นไหมคะเนี่ย ก็รักษากันไปค่ะด้วยวัยด้วยการเจอแดด ที่น้องลงมา ตัวนี้ใช้แล้วช่วยในเรื่องของความ บีรู้สึกว่าผิวมันก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็เช็ดที่คอ เมื่อกี้เราคุยกันไปเนาะว่าเรื่องความสุขระยะสั้นระยะยาวตอนนี้ก็ปรับเป็นความสุขระยะยาวมากกว่านะคะความสุขระยะสั้นก็ยังมีแต่ดื่มไม่ดื่มแล้วนะคะเพราะว่ามันกระทบกับระบบของฮอร์โมนแล้วก็ตับค่อนข้างที่จะมากนะคะ ก็เลย มาทำความสุขระยะยาวน่าจะเห็นผลกับ ชีวิตในระยะยาวได้ดีกว่านะคะแต่ระยะสั้นเช่นดูซีรีส์ดูบ้างมีดูบ้างนะคะดูบ้างมีกินขนมบ้างแต่ต้องมี ในเวลาที่แบบ เราต้องยับยั้งชั่งใจอะค่ะว่าเอาเท่านี้นะพอแล้วหรืออย่างชาไข่มุกก็ อาทิตย์หนึ่งอาจจะแก้วหนึ่งแล้วก็แก้วเล็กแล้วก็กินไม่หมดนะคะแค่ครึ่งเดียวหรือบางทีบีดูดแค่3ครั้ง นะคะดูด3ปืดปืดหนึ่งแล้วก็พอ ค่อยดูดนะคะค่อยๆดูดค่อยๆชิมรสมัน <laughs> เพราะเวลาดูดเร็วๆแล้วยังไม่ทันชิมมันเลยรู้สึกว่า มันไม่ฟีลมันไม่รู้สึกเนาะโอเคค่ะตัวกลางคืนบีจะใช้อยู่2ตัวนี้นะคะตัวแรกก็คือของ Number 7 นะคะ ซื้อได้ที่ร้านบูธนะคะ Advanced Retinol 1.5% Complex นะคะ Night Concentrate Number 7 นี่นะคะ ตัวนี้ ได้ไหม คือใช้จนหมดดูสิมันเป็น หัวเนาะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นตัวปั๊ม ออกมาเป็นเนื้อเจลนี่จะหมดแล้วนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะแบบ ซึมดีนะคะ เป็นเรตินอลคือในวัยนี้ก็ใช้เรตินอลแล้วล่ะค่ะ ก็ใช้จนจะหมดแล้วซื้อตอนโปรโมชั่นนะคะตัวนี้ใช้ดีอยู่นะคะ ก็ถ้าแบบแพ้บีก็ไม่รู้ว่าต้องเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วก็เป็นสูตรไหนอ่ะก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะก็ลองใช้ดูแล้วก็มีพี่ๆที่เขา รีวิวกันเยอะๆก็มีนะคะ พออายุแบบเปลี่ยนนะคะ ผิวมันก็เปลี่ยนนะ ก็ลอง ไปหา อะไรที่มันเหมาะกับเรานะคะ คือบีทาน้อยลงแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนนะทาครีมค่อนข้างจะเยอะนะคะ หลังๆเนี้ย พอแบบ อายุประมาณ 35 ขึ้นมาก็ครีมน้อยลงแล้ว ก็กลายเป็นไปทำกับหมอมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่จะไปแบบฉีดหน้าใสอะไรเงี้ย แล้วก็ฉีดฝ้าที่มันเป็นตรงเนี้ยค่ะ ฉีดฝ้าทำเลเซอร์ ต่อด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของคาแรง Double Serum ตัวนี้เป็น Light Texture นะคะ เนื้อมันจะบางกว่า เห็นไหม อันเนี้ย วันนั้นไปงานของเซ็นทรัลแล้วไปร่วมงานค่ะ ได้มานะคะ ก็เลย ใช้ตัวนี้ ก็เลยใช้โอเคนะคะ มันจะมีความเป็นออยๆ ก็โอเคนะ เนื้อมันจะประมาณนี้ค่ะ เนื้อมันจะออยๆนิดนึง เห็นไหม โอเค จบแล้วค่ะ ของคืนนี้ มีเท่านี้นะคะ ความสุขระยะสั้นและความสุขระยะยาว balance กันให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกของนะคะ กติกาอยู่ใต้คลิปนะคะ ติดตามกันนะ เดี๋ยวจะมาแจกของนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ